ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky Day ดวงรายสัปดาห์ ราศีมังกร ราศีผู้ที่เกิดมาเป็นผู้นำ นักบริหารจัดการที่เก่งกาจที่กำหนดชีวิตไปตามกฎระเบียบกติกาของสังคมอย่างเคร่งครัด เป็นที่รักชื่นชมก็มาก แต่มีที่ไม่ชอบก็เยอะค่ะ เรื่องของการเงินนะคะ อาจจะได้โชคลาภ แต่อย่าประมาทกับสถานการณ์พิเศษที่อาจจะเลี้ยงหน้าเข้ามาอย่างเช่น ซ่อมแซมบ้าน ญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยไม่สบาย ที่อาจจะทำให้การเงินสะดุดติดขัด จนอาจก่อภาระหนี้สินผูกพันระยะยาวค่ะ การงานนะคะ รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี ถึงแม้ว่าจะไม่พอใจ แต่ก็ควรหลีกเลี่ยงที่จะมีเรื่องขัดแย้ง หรือว่ามีปัญหากับผู้ใหญ่ ผู้ที่มีอำนาจสูงกว่าค่ะ อาจจะถูกคอมเมนต์แล้วก็ถูกอาฆาตนะ อาจจะเป็นอุปสรรคกับลาภแล้วก็ผลประโยชน์ รวมไปถึงความเจริญก้าวหน้าด้วยค่ะความรักนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัว รวมถึงอดทนอดกลั้นที่จะขัดแย้ง หรือว่าพูดข่มขู่คู่ครองนะคะ หรือว่ายกตนข่มท่านว่าตัวเองเก่งกว่าฉลาดกว่า ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ที่จะรักษาสัมพันธ์รักให้ราบรื่นไว้ได้ สำหรับคนโสดค่ะ ที่กำลังใช้สื่อออนไลน์ไขว่คว้าหาความรักอยู่ หากพบเจอคนถูกใจก็ควรทำใจเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเขาคนนั้นเนี่ยก็มีตัวเลือกเยอะเหมือนกันค่ะเรื่องของครอบครัวนะคะ ระวังนะคะ การพบปะสนทนากับญาติสนิทมิตรสหายหรือเพื่อนบ้านที่มีความคิดเห็นไม่ตรงกัน อาจจะทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชม ขอให้ทุกคนโชคดี ฝากกดติดตามช่อง Lucky Day ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ